โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับก่อนอื่นฝาก วี ไอ พี KLN ในช่องคอมเมนต์ครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับ มาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนัดที่สองในลีก A นะครับอิสราเอลจะเปิดบ้านเจอกับอิตาลีอิสราเอลนัดแรกบุกแพ้เบลเยียมมาหนึ่งต่อสามนะครับแกนหลักของเบนชิมอนกุนซือเนี่ยก็มีเนต้าเลวีนะครับ มิดฟิลด์จากกัมบะโอซาก้าในเจลีกมีอาบูฟานี่แนวรุกนำโดยมานอโซโลมอนนะครับนักเตะของลีดส์ยูไนเต็ดออสการ์กรับกองหน้าเป็นอานานคาไลลี่กองหน้าตัวเก่งในขณะที่อิตาลีครับนัดแรกถือว่าผลงานเกินคาดนะครับบุกชนะฝรั่งเศสถึงถิ่นมา สามหนึ่ง ลูชาโนสปาเลติไม่น่าเปลี่ยนทีมนะครับประตูดอนนารุมมาเกมรับดิลอเรนโซบาสโตนีคาลาฟิออรี่นะครับมีตัวริมเส้นอย่างกัมเบียโซกับดีมาโก้ครับตรงกลางฟรัตเตซี่นัดแรกเล่นดีมากนะครับคู่กับซานโดโตเนลี่ที่พ้นแบนมาช่วยพอดีตั้งแต่นัดแรกแล้วนะครับมีแนวรุกอย่างลอเรนโซเปรเยกินี่กองหน้ามาเตโอเรเตกีครับหรือไม่ก็จาโคโมลาสปาโดลี่นะครับนัดที่แล้วเป็นตัวสำรองก็ยิงประตูได้ครับเจอผลล่าสุดคือบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกปรากฏว่าอิตาลีเอาชนะไปกลับในบ้าน หนึ่งศูนย์ เกมเยือน สามหนึ่ง ก่อนเกมอิตาลีบุกมาเป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆตามหน้าเสืออิตาลีต้องบุกมายิงสองลูกคือมันยากเกินไปเหมือนกันนะครับกับการเล่นทีมเยือนครับในขณะที่อิสราเอลในบ้านก็น่าจะสู้ได้สนุกนะครับเกมแบบนี้น่ากัดฟันวัดใจอิสราเอลครับพี่เจนมองว่าแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้นะครับให้เชียร์อิสราเอลเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย